เครื่องที่จะปั่นลงไปก็เป็นขิงกระเทียมรากผักชีพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกจินดาแดงเราใช้พริก2อย่างเลยนะฮะนี่นะครับเทียมดอง2หัวรวมถึงน้ำกระเทียมดอง2ช้อนโต๊ะนะครับนี่นะฮะเครื่อง ส่วนตัวรสชาตินะครับ เราก็มาเริ่มดูที่ตัวน้ำจิ้มก่อนนะครับน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเรานะฮะ นี่นะครับ เครื่องที่จะปั่นลงไปก็เป็นขิงกระเทียมรากผักชีพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกจินดาแดงเราใช้พริก2อย่างเลยนะฮะนี่นะครับเทียมดอง2หัวรวมถึงน้ำกระเทียมดอง2ช้อนโต๊ะนะครับนี่นะฮะเครื่อง ส่วนตัวรสชาตินะครับก็จะมีเต้าเจี้ยว150 กรัม ซีอิ๊วขาว100 กรัม ซีอิ๊วดำหวาน100 กรัมแล้วก็จะเป็น น้ำส้ม100 กรัมน้ำตาลทราย50 กรัมน้ำตาลปี๊บ50 กรัมเราจะใช้เป็นน้ำตาล2ตัวนะครับแล้วก็จะเป็นผงปรุงรส2ช้อนชานะครับแล้วก็น้ำมะนาวประมาณ3ช้อนโต๊ะแล้วก็จะเป็นน้ำอุ่นหรือจะเป็นน้ำเปล่านี่นะฮะก็ได้นะครับ รวมถึงรสชาตินะครับใส่ไปเลยนะครับทั้งหมดเลยนะฮะ เต้าเจี้ยวก็จะเป็นซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน100 กรัมนะฮะ น้ำส้มสายชูลงไปเลยครับ น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บ น้ำเปล่าอย่าลืมนะครับทำขายอย่าใช้น้ำซุปนะฮะใช้น้ำเปล่านะฮะ น้ำมะนาว แล้วก็ สุดท้ายผงปรุงรสครับ เดี๋ยวก็ปั่นเลยนะฮะจะให้พอ หยาบๆอยู่หน่อยนะครับ ดูหน้าตานิดนึงนะครับ นี่นะครับน้ำจิ้ม นี่นะฮะชัดไหมครับให้มีความหยาบอยู่บ้างนะฮะนี่นะฮะอย่าให้ละเอียดจนเกินไปนะครับเราก็มาเริ่มผัดข้าวของเรานะฮะ ก่อนที่จะผัดข้าวเราก็จะมาเจียวเอาน้ำมันก่อนนะครับตั้งกระทะเปิดไฟนะครับ แล้วก็ลงน้ำมันเลี้ยงกระทะนะฮะไม่ต้องเยอะนะครับ มันไก่ขิงกระเทียมรากผักชีนะฮะกระเทียมบูๆนิดนึงนะฮะ ลงไปเลยครับ เจียวให้เหลืองหอมเลยนะฮะ เราก็นำข้าวของเรานะฮะนี่นะครับ ลงไปผัดเลยนะครับ ลืมบอกไปนะครับสำหรับข้าวนะฮะเราก็ซาวน้ำมันก่อนนะฮะประมาณ2รอบค่อยมาผัดนะฮะ เราก็ตักใส่หม้อหุงข้าวเราเลยนะฮะเป็นหม้อหุงข้าวปกติเราเนี่ยฮะ นี่นะครับเราก็จะไปเติมน้ำแล้วก็หุงข้าวกันนี่นะฮะ